การเตรียมบ่อเพาะพันธุ์กบ ก่อนทำการเพาะพันธุ์กบ ควรล้างทำความสะอาดบ่อให้แห้ง จากนั้นทำการฆ่าเชื้อโรคในบ่อด้วยสารเคมี เช่น ใช้ด่างทับทิม ห้าถึงสิบ กรัม ละลายในน้ำ สิบ ลิตร หรือฟอร์มาลิน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย มิลลิลิตร ละลายในน้ำ สิบ ลิตร สาดให้ทั่วบ่อ แช่ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จากนั้นล้างทำความสะอาดสารเคมีออกให้หมด นอกจากนี้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการเพาะพันธุ์กบ ควรนำมาล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อโรคด้วยสารเคมีก่อนนำมาใช้ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงในบ่อให้สูงประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ไม่ควรให้ระดับน้ำสูงเกินไป เพราะในระหว่างวางไข่ แม่กบจะใช้เท้ายันพื้นเพื่อเบ่งไข่ หากน้ำลึกเกินไป จะทำให้แม่กบยันเท้าไม่ถึงพื้น จึงไม่มีกำลังในการเบ่งไข่